สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพาเด็กๆมาทำวัคซีนนะคะ อยู่ที่บ้านหมอนะทำวัคซีนค่ะ ทำวัคซีนนะลูกนะ ทำวัคซีนขออนุญาตทำคลิปปิดเนาะ ขออนุญาตทำคลิปปิดไว้ เพราะว่าครั้งพุ่นเขาให้มาทำซึ่งเพื่อทำคลิปให้เขาเลย นี่คลินิก นี่คลินิก คลินิกบ้านยาสัตว์บ้านยาสัตว์ โอเคนะหนูนะลูกนะ ทำวัคซีนก่อนนะ ทำวัคซีนก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่ค่ะสบายจังเลยนี่ บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมากเลย อยู่ใกล้ๆกับบ้านป้านะคะอยู่ใกล้ๆกันประมาณ20 10กว่ากิโลค่ะ จากบ้านป้ามาที่นี่ค่ะ โอเคนะคะพอดีหมอเรียกแล้วค่ะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ